ใส่
เห็ดฉัน เห็ดฉัน
เอ้ย ย่างกินไอติมนำกันอยู่กับพ่อ
นี่ไง
เบิ่งละบังยาย เอ้ย
ดอกน้อยๆ
เขาก็ย่างมานี่
เอ้ย ย่างมานี่ ตู้ก็บ่เห็นเว้ย พี่น้องครับ อันตอนนี้ทีมงานบ่าวเป้ลูกอีสานมาเก็บเห็ดพี่น้อง
เบิ่งรถนี่ล่ะ
ผุ่นคันหนึ่ง <laughs> ผุ่นคันหนึ่ง
ขบวน ขบวนรถ
ตามกันมาสองคันรถผุ่นพี่น้อง ฟอร์จูเนอร์คันหนึ่ง
มิวเอก มิวเอก
มิวเอกอีกคันหนึ่ง แต่ก็รถพ่วงอีกคันหนึ่งพี่น้อง <laughs> รถพ่วงอยู่ทางหลัง <laughs> บ่าวเป้ขี่รถพ่วง <laughs> คุณพี่น้องไปไปครับ สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีสุขุสุขคนนะครับ บ่าวเป้ลูกอีสานครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าแถวร้อยเอ็ดเนาะครับ มาหาเห็ด เพิ่นบอกว่ามีเห็ดเผิ้งหวานมันออกเนาะพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ไปครับ มาลองหาเบิ่งครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฮะ เอา เอา อยู่ไสเอ๊ะ ว้าย แม่นาง แม่นางมาเบิ่งนี่ ป๊าด พี่น้อง อย่าว่าจังซั่นจังซี่เถอะเด้อ บ่เคยเห็นเห็ดระโงกจักเทื่อนี่ ขอให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆก่อนเด้อ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
งามคักบ่
งามงาม หมู่นี่เด้ หมู่นี่กินได้ หมู่นี่กินได้ บ่แม่นเห็ด
ป๊าด เห็ดระโงกใหญ่อันบ่ใหญ่นี่
แม่น
เอ้ย พี่น้องเบิ่งคักๆซะเด้อ บ่าวเป้นี่ ตะพัดเห็ดเก็บเห็ดมาหัวกะพ้อ
ดอกแรกนี่ล่ะ
ดอกแรกในรอบปีเฮาเลยเนาะ
เออ
พี่น้อง
อึ่ง
เบิ่ง เคลียร์เห็ด เคลียร์ไปเคลียร์มาพ้อเห็ดไข่ เคลียร์ล้ม
กับอึ่ง
กับอึ่งหน่อยนี่พี่น้องเบิ่ง
เอ้ย สมนารัก
เฮ้ย เป็นตาฮักแท้เอี้ย เอาเห็ดตาเห็ดเนาะ อึ่งเอาบ่
บ่ บ่ เอาแต่เห็ด
โอ้ย เอาแต่เห็ดละกัน อึ่งก็เป็นตาฮักแท้นี่แหม เบิ่ง เห็ดตอเปาะอยู่พี่น้องเบิ่ง <laughs> เฮ้ย พี่น้องครับ บ่าวเป้มาพ้อเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกตาบ โอ้ย ขุดจังใดล่ะพี่น้องบัดนี้ ว่ายไป โอ้ย ยาย มันเกือบว่ายชนว่ะ มันเกือบว่ายชน โอ้ย หักเลย หักเลยยาย พี่น้องครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้ มาพ้อเห็ดอันตะไคร้ว่ายชน แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกพี่น้องนี่ ได้อยู่ดอกหนึ่งนะครับ นี่ครับ แต่ว่าอันนี้พี่น้อง ผมว่า อันนี้มันเห็ดระโงกพี่น้อง แต่มันคือมีดอกเดียว ผมว่าเห็ดระโงกครับ มันมีดอกเดียวนี่ โอ้ย พ้อดอกเดียวก็ได้ดอกเดียวแล้วพี่น้อง ไป มันบ่มีพี่มีน้องเลย มีออกอยู่ดอกเดียว นี่ครับพี่น้อง เห็ดระโงก ไปครับ พี่น้องครับ มื้อนี้หมานคักๆเลยครับพี่น้อง มาพ้อเห็ดเผิ้งเขาครับพี่น้อง เบิ่งแหน่เปียงล่ะครับ ให้ขอลากเสียงยาวๆนะครับพี่น้อง เบิ่ง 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 พี่ครับ สองดอกหนึ่ง เอานี่ก่อน งามบ่ ถ้าเกิดใหญ่กว่านี้มันสิ
หันขึ้นมากันนะลูก เอานั่นออกมา
ให้ส้มนี่ก่อน บ่ได้ก็ส้ม
ก้นเอาเลย ก้นเอาเลย
ก้นเอาเลยเปียงล่ะ
ก้นเอา
ให้มันนั่นไปอัน ขอก้นเอาสิซะเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ เห็ดเผิ้งเขา เพราะว่าเดี๋ยวขี้ดินไปนำให้เพิ่นนั่น
มันดอกน้อย
ใหญ่
มันบ่แม่นว่าใหญ่ มัน
เห็ดเผิ้งหวานตัวนางบ่เห็ดเผิ้งเขา
เห็ดเผิ้งหวานติ
ใช่ เห็ดเผิ้งหวาน
ปาดยายมันเกิดกระดอกกระเดียเนาะ
บ่แม่น เห็ดเผิ้งเขานี่ต้องเป็นดอกนี่ นี่
อ๋อ เห็ดเผิ้งหวาน
เออ เห็ดเผิ้งหวาน นี่เห็ดเผิ้งเขามันต้องเป็นคือกุ้งได้นี่
เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง อันมันหัวก็ออกได้พี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อ๋อ นี่แหละเขาเอิ้นเห็ด
อ๋อ นี่ติที่ว่าเพิ่นตามหาเห็ดเผิ้งหวาน เผิ้งหวาน
เอาบักผีพวนน่ะ บักผีพวนเอาบักก้อนโคกบุ เอาบักก้อนโคกมาแลกบักเห็ดกัน
แม่นเห็ดปวกวะนี่
พี่น้องครับ บ่าวเป้มาพ้อเห็ดปวกน้อยดอกหนึ่งนี่ครับ นี่ สิขุดจังใดเด้อบัดนี้ คือบ่หกแท้ เดี๋ยวขออนุญาตขุดกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ พ้อแล้ว ดอกหนึ่งครับ เปียงเห็ดเผิ้ง ได้เห็ดเผิ้งติยาย
อ๋อ อยู่ไกลๆกัน
ไปให้พี่น้องเบิ่ง
เห็ดเผิ้ง
เสียมสับเลย
โอ้
โอ้ ไก่วายชนเหรอ
เออ แต่ว่าก็สวยอยู่
สวยอยู่ยาย ไป
สวยๆ
ใส่กระตา ตาย
นี่ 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 นี่
ไอ้ย่างไก่ได้สูว่าหั่น
เฮ้ย เห็นบ่ เห็นบ่
เห็ดปวก
ผู้อยู่นั่น
ขุดลงมือเลิกเลย ขาใหญ่เด้นี่เธอ
ต้องกระคักบ่เห็นเลย มันอยู่ในป่า
บ่าวเปียย่างไก่ปะ
นี่
เอ้ย ดอกใหญ่
ขาซ้ำผู้ขุดนี่ละ เฮ้ย
เอ้ย บ่าวเป้มาพ้อเห็ดปวกที่เหลือเขาวายชนแล้ว โอ้ย วายชนแล้วพี่น้อง เหลือแต่ดอกเบิ่ง อ่ะ แต่เอาซ้ำนี่แหละ พี่น้องครับ กล้องสั่นนิดนึงนะครับผม มาพ้อเห็ดดินสามดอกพี่น้องนี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอก นี่พี่น้อง เห็ดดินนะครับ สองดอก แล้วก็สามดอกพี่น้องครับผม ได้เท่านี้แหละครับพี่น้อง หมานแต่เห็ดดินมื้อนี้ พี่น้องครับ พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ย <coughs> เห็ด พ้อแต่เห็ดดินเด้พี่น้อง ออกดีดีเห็ดดิน เบิ่ง พี่น้องครับ ถ้าเข้ามาในป่ามาเจอเห็ดแบบนี้นะครับนี่ อันนี้คือเห็ดท่านะพี่น้อง มันกินบ่ได้เด้อครับ เป็นเห็ดเบี้ย เป็นเห็ดมีพิษนี่พี่น้อง เวลาเห็ดท่าเกิดนี่ เพิ่นสิเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มกันนะครับ พี่น้องนี่ นี่ครับ ถ่ายเบิ่งใกล้ๆก่อน นี่ครับ นี่คือเห็ดท่าเนาะพี่น้อง กินบ่ได้เด้อครับ เป็นเห็ดมีพิษ บอกพี่บอกน้องไว้นำ เดี๋ยวสิเคลียร์ให้เบิ่งเด้อครับนี่ อึ๊บ นี่ครับ ข้างล่างเพิ่นสิเป็นแบบนี้เด้พี่น้อง กินบ่ได้ ด้านบนเพิ่นสิเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ เป็นเห็ดมีพิษกินบ่ได้เด้อครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำ นี่ครับ ออกมาพ้อผีเสื้อกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ ก็เลยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่ ลายงามบ่พี่น้องเบิ่ง เฮ้ย เบิ่ง
เอาพอฮอด
ลายงามยาย อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย ตัวผู้น่าจะเป็นตัวผู้
วิถีชีวิต
เข้าโคกก็เห็นทุกอย่างสิล่ะยายเอ้ย จับมาเสียวขึ้นอันเทิงพุ้น จับไม้ไหม นี่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน เบิ่งพี่น้อง ผีเสื้อนะครับ งามบ่พี่น้อง เพิ่นผสมพันธุ์กันอยู่
ใส่ ใส่
อยู่ใส่ ป๊าด สุก
อันแต่ว่าอันหนึ่งข่อยเกี้ยง มันเป็นคนกินบุ นี่ มาเบิ่ง
เอ้ย
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
เบิ่ง
ปันกัน ปันกัน
ปันกันเด้อ ให้บ่าวไปดอกหนึ่ง ขอดอกห่างๆก็ได้ ตาย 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 ก้นก้นเอาไป
เอาก้นสิ
ก้นเลิกๆเด้อ
ก้นเลิกแบบนี้สิขาใหญ่อยู่
ขายาวดิ เดี๋ยว
เอาไปเงา
เอ้ย เบิ่งพี่น้อง
เฮ้ย โพดโพบัก
บ่าวเป้ก็จักย่างไปยังไดดอก สูก็บ่เบิ่ง
ก็บอกว่าโค้งก่อน โค้งก่อน
เย้ โค้งนี่มันออก มันบ่ เฮาหาก่อนเปียงสุก โคกนี่มันออกไหม ออกเห็ดเผิ้งไหม เอ้ย เห็ดปวกไหม
ออก มันสิออกมา โคกนี่
หาซะก่อนเฮา
โคกนี่แม่นนา บ่อยากมา เฮาหาโคกนี่ตลอดเก่า
โอ้ย
เบิ่งขาไหม
โคกผีปลาหลอกก็จะเฮ็ดจังใดเลย
อันพุ่นดอกรอโรงเรียน
มันหลอโรงเรียนบ่ บ่แม่นติโคกผีปลาหลอก เฮาก็หาอยู่สายทางบ่เป็นดอกติ
โอ๊ย
ตาย
เพิ่นกินเด้นี่ ห้อยเพิ่นกิน
เออ
โอเค
ทางใด
นี่ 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 นั่นน่ะ เธอลอยอยู่อีหลีได้ยังนี่ บ่
ตั๋วบ่
ป๊าด
ใส่นู่นนี่
บ่เห็น
ป๊าด เย้ย
มา มา มาเบิ่งแน่ เชิญ เชิญอยู่อีหลี
ป๊าด เดี๋ยวข่อยคือบ่ยางมาทางพี่ ป๊าด ขุดไหม
ขุดดิ ขุด
ขุดให้พี่น้องเบิ่งนะ
โอ้ย ขุด ขุด ขุด
เอ้ย เอาแต่ผู้เดียว เห็ดไข่กับดอกใหญ่ก็ได้ผู้เดียว บ่าวเป้ได้แต่เห็ดดินกับเห็ดแดง
ติ
เออ
เอาขุดไป
เอาเลิกๆ ขุดเลิกๆ นี่ ขุดเลิกๆ นี่
หมาน หมาน หมาน
เลิกๆ เลย เออ
หมาน หมาน
ขามันยาวเด้จังซี่
หมาน โอ้ย
มันก็บ่มีคนมาเห็นดอก มันเลิกปานนี้ป่าเนาะ
โอ้ย ตาย นาย
เสียมหักซะ แสดงว่ามันออกในป่าเพ็กนี่แหละเนาะ
หมาน หมาน ดอกเดียว
ดอกเดียวดอกท่อกะต่าพุ้นยาย งัดแหม งัดซะก่อน
มันคา
มันคาเหง้าไม้
ดอกไม้หลาย เอ้า
เออ งัดซะก่อน โอ้ย โอ้ย ดอกใหญ่ไง ไปไป พี่น้องครับ มาพ้อเห็ดแดง ดอกหนึ่งเกิดอยู่นี่แหละพี่น้อง ห้อยผู้ใดเตะบุ เบิ่งได้เพียงแต่พี่น้อง ตาฮักบ่เห็ดแดง โทษนะ โอ้ย พ้อแต่เห็ดดินพี่น้อง <coughs> นี่ครับ เห็ดหน้าขาว เห็ดดินบ้านเฮาครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพากันบูมาเอาเห็ดเด้อครับนี่ โอ้ย โอ้ย ตายกะต่าคว่ำ โอ้ย กะต่าข่อยคว่ำ ตายเห็ดหมุนหมดเลย ย้อนอยากได้เห็ดแดง นี่พี่น้อง
ปลาเพ็ก นี่ล่ะกันนาเห็ดระโงกว่ากัน
นี่ครับเห็ดแดง เห็ดแดงสองดอกครับ กะต่าคว่ำเลย โอ้ย พี่น้องครับ อันนี้มาพ้ออันเห็ดปวกขี้ไก่ แต่ก็บ่าวเป้ก็สิบ่เอาดอกครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ นี่ เห็ดปวกขี้ไก่ครับ ดอกน้อยโพดพี่น้อง บ่เอาดอก เบิ่ง พี่น้อง เห็ดปวกขี้ไก่ครับ ไปยังพ้อยัง
อ๋อ มันอยู่แบบนี้เอง
ป๊าด ยาย
ดอกแรกได้อยู่ใต้ภูมิมันนะ
ป๊าด ยายมันสองดอกแล้วต้นนี้
แม่น สองดอก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สวยไหม สวยไหม
ป๊าด พี่น้องครับ สวยๆ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ก่อน นี่ดอกหนึ่ง
หนึ่งดอก
พุ้นดอกหนึ่ง อ๋อ เปิดเอาเลยอะ
ตาเจ้าคือดีแท้วะ
แม่เหลียวมามันขาวโพวออยู่
บ่ ถ้าเป็นของเฮามันก็เป็นจังซี่แหละ
เอ้ย เอาสวย ป๊าด ได้หลายแล้วผู้นี้
ได้สามดอก
ได้สามดอกแล้วแต่เขา
พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกตัวนั้น
ซ้อนกัน
ซ้อนกันอีกสองดอกตัวนั้น เป็นสามดอกตัวนั้นแม่นบ่
แม่น
พุ้นเอ้ย ไป บ่าวเป้งบ่ทันได้หยังจักอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย ไปหาต่อเลยครับ พี่น้องครับ พ้อเห็ดดินนะพี่น้อง ก็ดอกกำลังสิวายชนแล้วพี่น้อง น้องครับ ทางพุ้นเพิ่นกรีดกันหยังดอก กรีดหยังกัน ไส เอาเหรอตีนู่นนี่ ป๊าดเย้ย พี่น้องเดี๋ยว กล้องมัวกล้องลายหมด ป๊าด เป็นพี่น้องกันสามดอกพี่น้องเบิ่ง อันนี้เอื้อย อันนี้น้องสาวแม่นบ่นี่
แม่น
อันนี้ลูกหลา เอา
เอ้ย งามคัก งามคัก
เอาซะ ข่อยสิขุดขี้โปม มื้อนี้บ่ได้เห็ด บ่าวเป้บ่ได้เห็ด ขุดขี้โปมพี่น้อง
โอ้ย งาม งาม งาม
จังซี่ล่ะสิเป็นของเฮา ย่างอยู่ไกลปานใดก็เป็นของเฮาเด้เนาะ
เฮาเอิ้นแม่รวยมาหยังเลยฮะ
ไป
ของเฮาเด้เนาะ
ไป ขุดขี้โปมต่อก่อนบัดนี้
ไปฮะนี่ ไป
บ่าวเป้มาพ้อเห็ด
เห็ดอะไร
เนี่ย เห็ดไข่ไหม โอ้ย เห็ดไข่ไหม
ไม่ใช่
หรือเห็ดเบี้ย โอ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่ ขาออกก่อนพี่น้อง นี่ดอกใหญ่อยู่ นี่ โอ้ โชคดีครับ โชคดี โอ้ย พี่น้อง ย่างมากัน บูป่าเพกมาพี่น้อง โอ้ย มาพ้อคุณดิน คุณครับ นี่ครับ เห็ดดินครับพี่น้อง พี่น้อง เอื้อยเพิ่นเอิ้นมาเบิ่งว่าล่ะ นายมาเบิ่งอันเห็ดปวก เอิ้นเห็ดไข่ ป๊าด
เอ้ย
ป๊าด พี่น้องครับ ผมบ่เคยเห็นเห็ดไข่ใหญ่ปานนี้จักเทื่อ เบิ่ง พี่น้อง ดอกใหญ่บ่ โอ้ย ไป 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 ไปเบิ่ง พี่น้อง พ้อเห็ดหน้าขาวอีกแล้วครับ นี่ครับ ดอกสวยอยู่พี่น้อง พี่น้องครับ คุณไปพ้อเห็ดหน้าขาวอีกแล้ว เห็ดดินนะพี่น้อง บ้านผมเขาเอิ้นเห็ดดินนะครับ โอ้ย นี่ครับ เห็ดดิน โอ้ มื้อนี้หมานแต่เห็ดดินพี่น้อง เห็ดอื่นก็บ่ค่อยได้ หาต่อไปครับ อยู่ไส อยู่ทางใด โอ้ย พี่น้อง บ่าวเป้เข้ามาใน หาหม่องออกก็บ่พ้อ หมู่อยู่ไสบัดนี้ ตาย ไปหก โอ้ย หลงหมู่ ยากแต่นำนั่นอยู่บัดนี้ ก็จื่อบัดนี้ อยู่ทางใด นี่ครับพี่น้อง ได้เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดดินพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดดินนะครับนี่ ไปหาต่อไปครับ พี่น้องครับ นี่ป่า ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้องนี่ นี่ครับ หาไปเรื่อยๆ ป่าทางพุ้นป่าก็ฮกฮกพี่น้อง มายามใดก็บ่มีป่าใดว่าแปนดอกพี่น้อง มีแต่ฮกแหละ ป่าหาเห็ดเนาะครับ ป่ามีแต่ต้นเพ็กพี่น้องพุ้น ต้นเพ็กเต็มเลยพุ้น ฝนลงเม็ดแล้วครับ ปกเปกปกเปกลงมาแล้วพี่น้อง ไป ย่างไปครับ หาไปเรื่อยๆ เพิ่นอยู่ข้างหน้าเฮา หาไปแถวนี้แหละเฮา <coughs> พ้อบ่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พ้อเห็ดดินนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็ได้จังซี่แหละพี่น้อง ก็หาไปเรื่อยๆ ก็ได้เห็ดดิน เห็ดไข่ไปจังซี่แหละพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ ครับ